เรามาเจอในตอนในเรื่องของ ลุคพ่อฉันแตกไปแล้วนะครับ ไอ้นี่คือมีน้องคนหนึ่งขอมานะครับ โอเคนี่ไงคอมเมนต์นี่ครับมีน้องคนหนึ่งขอมานะครับโอเคผมก็จะทำให้นะครับใครขอมาผมก็จัดให้นะครับตามสเต็ปเรื่องของเราตามสเต็ปช่องเราเลยนะครับใครขอมาก็จัดให้ตามนั้นนะถ้าทำได้ โอเคมาเรามาเจอในตอนที่1กันเลยนะครับ คุณชายของขวัญเตรียมพร้อมแล้วครับ แชะ ฉันนั่งรอตรงนี้มาตั้ง3วันแล้วนึกไม่ถึงเลยจริงๆว่าฉันจะได้ภาพของลู่หยานที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆ ลู่หยานปัจจุบันเป็นไอดอลคนดังที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลก หล่อไอเวน เป็นทั้งไอดอลอันดับต้นๆที่พิชิตใจสาวๆนับล้านและยังเป็นหนุ่มโสดสุดฮอตอีกด้วย ด้วยสิ่งนี้เราจะไม่ถูกไล่ออกแล้วค่าเช่าห้องเดือนหน้าก็ เข้ามาใกล้อีกนิดแชะ เอ๊ะ จู่ๆก็มีผู้หญิงปรากฏตัวออกมาแถมยังดูสนิทกับลู่หยานอีกด้วยหรือว่า ผู้หญิงคนนั้นจะเป็นคู่หมั้นของลู่หยานที่เขากำลังลือกัน เราจะรวยแล้ว ฉันจะถ่ายฉันจะถ่าย เอ๊ะ วาย ตุบ <laughs> โอ้โหหน้าความเลยมึงเกือบสวยแล้วนะโอ้โหตายเด้อมึงลมอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยเจ็บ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  หืม คุณลู่บังเอิญจังเลยนะคะ ปาปาเซียชี่จากตัวไหนกันละเนี่ยเอ็นมันอะไรผมถ้าอ่านผิดขออภัยนะ ไม่กลัวตายซะบ้างเลยกล้ามาแอบถ่ายภาพต่อหน้าคุณลู่แบบนี้ ไม่ใช่นะคะฉันเปล่า อย่าพูดจาเพ้อเจ้อสิคะ ฉันเป็นแฟนคลับของคุณลู่เขานะคะเลยอยากจะถ่ายภาพเก็บเอาไว้ก็เท่านั้น โยนเธอออกไปให้สุนัขกินหา ครับคุณชาย ฮัลโหลเดี๋ยวก่อนพวกคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะไม่นะช่วยด้วย ในป่า <coughs> ภายในป่า พวกคุณจะทำอะไรน่ะ ไม่ได้ที่คุณลู่ <coughs> ไม่ได้ยินที่คุณลู่พูดหรือไงให้ไว้ให้โยนเธอออกไปให้สุนัขกินน่ะ ลูกพี่แต่พวกเราไม่ได้เลี้ยงสุนัขไว้นี่ครับ มีสิคะ ที่ไหน เอ๊ะ อยู่นี่ไง ฉือจินไป กล้ามารังแกหม่ามี้ของฉัน องค์หญิงจัดการพวกมันเลย โอเค อันนี้ผมก็ขอไว้ตอนหนึ่งก่อนนะครับ รอน้องมายืนยันว่าใช่เรื่องนี้หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ ก็จบไว้แล้วในตอนที่1นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันใช่เรื่องที่น้องเขาพูดหรือเปล่านะ โอเค เพื่อความแน่ใจผมก็ลงแค่ตอนเดียวพอนะ ถ้าน้องมายืนยันอีกทีบอกว่าโอเคใช่พี่ เดี๋ยวพี่ลงให้ ประมาณ 2-3 วันรับรอง สุดไทยแน่นอนอ่ะ เราไปต่ออังกฤษเดี๋ยวพี่ไปต่ออังกฤษให้เลยอ่ะ โอเค บ๊ายบายครับ